AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2024 ศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก อาฮุดเปิดบ้านพบกับโคเปนเฮเกนเวลา 0 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านอาฮุด 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 8 เกม ยิงประตูได้ 26 ประตู เสียประตู 33 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เกม เสมอ 1 เกม แพ้ 8 เกม ยิงประตูได้ 41 ประตู เสียประตู 30 ประตู มากันที่ผลงานในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ 21 พฤษภาคม 2024 เริ่มจากทางฝั่งอาฮุดลงเล่นไปทั้งหมด 36 นัด อยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนมี 38 คะแนน ชนะ 9 เกม เสมอ 11 เกม แพ้ 10 เกม ยิงประตูได้ 36 ประตู เสียประตู 42 ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของโคเปนเฮเกนลงเล่นไปทั้งหมด 36 นัด อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนมี 58 คะแนน ชนะ 18 เกม เสมอ 4 เกม แพ้ 8 เกม ยิงประตูได้ 61 ประตู เสียประตู 34 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของอาฮุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 8 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 9 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาฮุดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 9 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของโคเปนเฮเกน ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอาฮุดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.65 ประตู มาต่อทางฝั่งของโคเปนเฮเกน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.05 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.50 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของอาฮุดจะมาในแผน 3-4-3 มาต่อกันที่ทางด้านของโคเปนเฮเกนจะมาในแผน 3-4-2-1 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่โคเปนเฮเกนจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 4 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่อาฮุดจะแพ้ให้กับโคเปนเฮเกนด้วยผลสกอร์1ประตูต่อ 3 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ